ค่ายนี้นะคะจะเป็นค่ายที่แบบเน้นติว เน้นเรียนไม่เน้นกิจกรรม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อันอันค่ะ
เค้กค่ะ พวกเรามาจากโรงเรียนนาเชือกพิทยาสรรค์นะคะ วันนี้พวกเราจะมาเล่าถึงประสบการณ์แล้วก็ความประทับใจเกี่ยวกับการไปค่าย Summer Camp ของ The Act นะคะ
ความประทับใจแรกนะคะ พี่ๆและอาจารย์เป็นกันเองมากค่ะ สนุกสนาน เราสามารถถามอาจารย์ได้ตลอดเลยค่ะ ในเรื่องที่เราไม่ทราบ พี่ก็ใจดีเป็นกันเองมากเลยค่ะ
ค่ายนี้นะคะจะเป็นค่ายที่แบบเน้นติว เน้นเรียนไม่เน้นกิจกรรม สื่อสารกับอาจารย์ได้ตัวต่อตัวเลยค่ะ เพราะว่าอาจารย์ก็เป็นกันเอง สามารถถามได้ตลอดเวลาที่เราไม่เข้าใจค่ะ อาจารย์สามารถทำให้เราเข้าใจได้ในตอนนั้นที่เราสงสัยเลยค่ะ แล้วก็เราได้เจอเพื่อนๆที่น่ารักเยอะแยะเลยค่ะ ค่ายนี้นะคะ พวกเราก็เริ่มติวกันตั้งแต่ 9 โมงถึง 4 โมงครึ่งได้ทั้งความรู้มาใช้ในห้องเรียนจริงๆ แล้วก็ได้ข้อสอบมาทำด้วยค่ะ สนุกมากๆเลยค่ะ
หากเพื่อนๆหรือน้องๆคนไหนนะคะ สนใจที่จะมาเรียนซัมเมอร์ที่ The Act นะคะ สามารถสอบถามได้ที่เพจของ The Act Khonkaen เลยนะคะ
มาเรียนด้วยกันเยอะๆนะคะ
ปิดเทอมใหญ่ซัมเมอร์นี้ น้องม.5 พี่ม.6 ไม่ควรพลาด The Act Summer Camp 2024 ติวฟื้นฟู ปูพื้นฐาน พิชิตข้อสอบ NETSAT ติวเข้มสอนสดโดยทีมติวเตอร์บินตรงจากกรุงเทพ จัดติวทั้งสองระบบ Onsite Online พร้อมกัน ค่ายเดียวที่ติวสอบ NETSAT ครั้งที่2/67 โดยเฉพาะ เปิดค่าย 13 มีนาคม ถึง 10 เมษายน 67 ติวเข้ม 24 วัน ตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 4 โมงครึ่ง สนใจรายละเอียดทักแชท